อ่ะไป อันนี้เจ้าบ่าวเลย อ่ะเขาเรียกว่าพาพ่อเจ้าบ่าว
อ่า ទៅរួមមុខបូតនេះមករាន
ទេនេះឲ្យតែមកដល់ត្រែគេបកភ្លេងណាមើលពីឲ្យប្រាំងណាចេះមកដល់ ถ้าจำมาอ้อยเรื่องโจรบวชเตร
นี่นะคะก็งานบุญกฐินวันนี้นะคะเราเห็นแม่ๆนะคะแล้วก็เห็นสาธุชนนะคะที่มาร่วมกวาดทางนะคะความหมายนะคะ เอฟ ซี ก็คือหนึ่งเพื่อปัดเป่าไม่ให้มดไม่ให้แมลงหรือทุกอย่างนะคะสิ่งมีชีวิตนะคะให้กับขบวนกฐินนะคะที่เดินในวันนี้ที่แห่ในวันนี้เหยียบย่ำนะคะเหยียบย่ำพวกมดพวกปลวกพวกสัตว์แมลงทั้งหลายนะคะนี่คือเป็นการปัดกวาดนะคะปัดกวาดเพื่อไม่ให้ ขบวนกฐินต่างๆนะคะมีมลทินนะคะเพราะฉะนั้นก็ในการปัดกวาดวันนี้นะคะเพราะว่าความหมายนะคะของของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะของคนโบราณนะคะของคนโบราณสมัยก่อนเวลามีขบวนกฐินนะคะเขาจะปัดกวาดอย่างนี้ใช้ไม้กวาดก้านมะพร้าวนะคะในการปัดกวาดเพื่อให้มดให้แมลงนะคะทั้งหลายนะคะที่อยู่บนถนนเพื่อไม่ให้อ่า สาธุชนนะคะเดินเหยียบย่ำนะคะไปมานะคะเพราะว่าการทอดกฐินก็คือเพื่อรักษาศีลห้านะคะแล้วก็มีธงประดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นธงจระเข้นะคะธงเทวดานะคะธงตะขาบแล้วก็ธงเต่านะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะก็ความหมายทุกอย่างในวันนี้ที่เราได้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นขบวนกฐินแต่ละวัดก็จะมีพ่อแม่พี่น้องนะคะมาช่วยกวาดนะคะมาช่วยกวาดปัดเป่าทุกอย่างเลยนะคะไม้กวาดก้านมะพร้าวนะเพราะฉะนั้นขบวนแห่ก็เริ่มมาแล้วนะคะ นี่ก็จะช่วยกันทำความสะอาดนะคะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมจะต้องมีการกวาดถนนกวาดลานก่อนนะคะนี่คือความหมายนะคะความหมายนะคะ อ้าวนี่ก็จะสนุกไปด้วยนะคะ นี่นะคะขบวนแห่ก็มาแล้วนะคะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยจ้า
ยังยังเดินด้านนิดนึง เดินมา เดินมา เดินมาเลยค่ะ เดินมาเลยค่ะ เดินมา ขอเสียงดังๆหน่อยขอเสียงดังๆหน่อย ยังอยู่ยังอยู่ นางรำจะบังจึงเลย มาตัวเล็ก ใบรับใบรับใบรับ เนยลื่นเหรอ อ๋อ อ๋อไม่ได้ <laughs>
ครับใช้คงจะต้องแห่รอบกำแพงแก้วนะ
โอ้ยสวัสดีค่ะเตเตอร์สวัสดีค่ะน่าไปปุ๊เตาเต้นเนี่ย เห็นแต่ในโทรศัพท์ ตัวจริง ในโทรศัพท์ตัวปลอมอ่านนี่ตัวปลอม เจียตะเวียมสงายเวียมเศร้ากระดาวเวลาจ้า ร้อนร้อนร้อน <laughs> มีแต่คนบ่นว่าร้อน
นะครับเพิ่งได้หนึ่งรอบนะครับอีกสองรอบ อีกสองรอบนะ
พี่รอบให้ สองรอบนี้ เมื่อกี้มามาด้านโน้นอ๋อสองรอบนี้ สองรอบแล้วอีกรอบเดียว